ขอบคุณท่านอาจารย์วรวีมันหลีหรือท่านสงครามนะครับได้มาตอกย้ำ เรื่องทฤษฎีต่างๆนะครับแล้วก็ วันที่3พฤษภาคมก็เป็น โอกาสดีนะครับพี่น้องเพื่อนพี่เราอยากจะ มีโอกาสไปร่วม งานครั้งนี้ก็ น่าจะเป็น ข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็เราคงจะต้องนำ leader นะครับของเราเข้าไปเสริมทัพให้กับ งานนี้นะครับพี่น้องครับนะครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารหลายๆอย่างเนาะ มันเป็นทฤษฎีเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ครับนะแต่สิ่งหนึ่งที่เรา อาจจะได้ เป็น ยันที่ป้องกัน ในระดับประเทศนะครับก็คือเรื่องของ การจดทะเบียนเรื่องของการศึกษากศน.นะครับพี่น้องครับนะเราจะต้องมีโอกาสไปจัด เรื่องนี้ท่านอาจารย์วรวี กับท่าน อาจารย์ประกอบนะครับแล้วก็ดร.รัตนานี่กำลังดำเนินการ นะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายทางภาครัฐนะครับ แล้วก็พวกเราเองก็จะเปิดศูนย์เรียนรู้ให้ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับพี่น้องครับนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับที่มันก่อกำเนิดเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่ มาก่อนการทั้งนั้นครับพี่น้องครับส่วนกฎหมายก็ต้องแก้ตามหลังครับนะเพื่อให้มันสอดคล้อง การเจริญเติบโตของประเทศนั้นๆครับ ครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาบอกกล่าวเล่าสิบตอนนี้ผมรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับอาจจะได้ยินเสียงทั้งเครื่อง ตัดหญ้าทั้งเสียงรดน้ำนะ เดี๋ยวขอหามุมก่อนครับ ครับเมื่อเช้าได้ศึกษาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ ประเทศเราที่อยู่ในช่วงกำลังศึกษา แล้วก็มีส่วนร่วมนะครับในการ จะหาเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะณเวลานี้ครับ นะ จะมีEntertainment Complex นะครับขึ้นมาเต็มรูปแบบในประเทศไทยครับนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมไป แสวงหาแล้วก็ไป พูดคุยนะครับว่ามันจะมีโอกาสมีจุดร่วมกันอย่างไรบ้างในการ สร้าง Entertainment Complex เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นศูนย์รวมศูนย์บันเทิงทั่วทุกอย่าง ในโลกใบนี้นะครับมาอยู่ในประเทศไทยเรานะ โอ้โหมันเป็นงานใหญ่ครับตอนนี้ทางรัฐบาลกำลังดำเนินการด้านนี้ กำลังทางกระทรวงการคลังก็กำลังศึกษากันอย่างเข้มข้นนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คงจะได้มีข่าวดีครับนะแต่ทีนี้เรื่องราวตรงนี้ครับพี่น้องครับผู้ที่จะมีโอกาสได้สัมปทานนะครับ นะจะต้องมีเป็นบริษัท จดทะเบียนในประเทศไทยครับนะ ขั้นตอนจดทะเบียนนะครับ ในการรับสัมปทาน 20 ปีนะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมายความว่า ทุนจดทะเบียนต้องมี 10,000 ล้านก่อนครับนะ ท่านต้องผ่านด่านจดทะเบียน 10,000 ล้านชำระเต็มด้วยนะครับพี่น้องครับนะก่อนถึงจะมาดำเนินการ สร้างตรงนี้ได้ครับนะ โอ้โหแสดงว่าอันนี้คือมีทุนใหญ่มหาศาลจะเข้ามาในประเทศเราอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องราวตรงนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับนะสัมปทาน 20 ปีแล้วก็ต่ออายุให้ครั้งละอีก 5 ปีหลังจากจบสัมปทานแล้ว อันนี้เป็นการศึกษาข้อมูลมาเพื่อที่จะ ดูว่า ประเทศไทยเราก็พร้อมแล้วครับที่จะเปิดประเทศแล้ว ถ้าหากเราปล่อยเพื่อนบ้านนะครับมา ใช้ หลักการคาสิโนดึงดูด ชาวบ้านแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยนะครับก็ จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยเสียดุลเสียหายเสีย ทรัพยากรไปเยอะแยะมากมายก็เลยเปลี่ยนแปลงครับแต่นี่ก็ถือว่า มาก่อนการอีกแล้วครับพี่น้องครับพวกเราก็ดำเนินการ เรื่องนี้อยู่ว่าถ้าหากวันหนึ่งครับ บนประเทศอินเทอร์เน็ตนะที่เรากำลังดำเนินการอยู่เนี่ย นะมี Entertainment Complex เหมือนกันครับ นะเริ่มต้นไปแล้วพวกเราสำเร็จไปแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็น อะไรครับ Lotto Day ครับพี่น้องครับ เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับต่อไปก็จะมี Metaverse มี เกมฟุตบอล gaming ต่างๆซึ่ง ใน Entertainment Complex ในประเทศไทยที่จะเกิดคือมีตามหลังเราหมดทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับทั้งเกมทั้ง คาสิโนทั้งอะไรมันจะครอบคลุมอยู่ในนั้นหมดเลย โอ้โหพี่น้องครับเราก็สามารถที่จะมาเปรียบ ให้ทุกท่านฟังว่ามัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ก่อนที่ทาง ภาครัฐ จะตามหลังเราทุกครั้งทุกก้าวนะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นวันนี้ด้านดิจิทัลท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับนะ ผมกล้าการันตีเลยว่าไม่มี บุคคลไหนหรือใครก็แล้วแต่ครับที่จะมา ทำลาย บล็อกเชนของULTRONในประเทศไทยได้ครับ ย้ำนะครับ ไม่มีใครหน้าไหนที่จะมาทำลายบล็อกเชนULTRONในประเทศไทยได้ครับ เพราะว่าประเทศไทยเป็นแค่ท้องถิ่นเท่านั้นเองครับ เรากำลังอยู่ในระดับโลกครับพี่น้อง ฉะนั้นประเทศไทยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง นะครับเข้าไปแมะในเรื่องนี้ไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นคือความเจริญเติบโตจะตามมา ไม่ใช่มาขวางกันมาบีบกันหรือว่ามา กลั่นแกล้งกันซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับมันจะไม่เกิดขึ้น ในบล็อกเชนULTRONครับแต่ถ้าเป็น อย่างอื่นนะครับเป็นไปได้ครับนะเพราะว่าพวกที่ไม่มีแก่นสารพวกที่ไม่มีหลักเกณฑ์ พวกที่ไม่มีระบบระเบียบนะครับในการที่จะ เข้ามาสู่ตลาดโลกเนี่ยนะครับก็จะกระเด็นกระดอนออกไปครับนะครับ ฉะนั้นเรื่องที่ได้พูดคุยกันนั้น ก็ถือว่าเป็น วาระสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเราทุกท่านนะครับได้ รับ ข้อมูลข่าวสารให้เพียงพอแล้วก็ พยายาม ติดตามนะครับในกลุ่มแล้วก็ติดตามเรื่องราวที่ ดำเนินการในประเทศไทยแล้วก็ในระดับโลกนะครับทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นเกาะติดห้องประชุมไว้นะครับ ในส่วนที่ท่านยังไม่เข้าอกเข้าใจนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับที่ ได้พยายามผลักดันนะครับให้นโยบาย ของเรานี้นะครับ เป็นไปตามเหตุและผลและปัจจัยที่มันควรเป็นนะก็ขอขอบคุณท่านดร.สมนึกนาห้วยทรายท่านดร.รัตนาท่านผอ.ประกอบและก็ อาจารย์บรวีหมันหลีนะครับและคณะนะครับที่ พยายามผลักดันให้เป็นการเข้าไปสู่โหมด ศูนย์เรียนรู้ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยฉะนั้น พี่น้องทุกท่านนะครับเราก็จะต้องไปจดทะเบียนให้ถูกต้องทุกศูนย์เรียนรู้แต่ขอเริ่มต้นที่ เชียงใหม่ก่อนนะครับหลักเกณฑ์หลักการเราก็จะนำมา ใช้พร้อมๆกัน ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ ที่ เข้ามาร่วม ร่มไม้ชายคานะครับ ของMAVIE ULTRON แล้วก็วันที่ 21 นี้ ผู้ที่มี ความดีงามนะครับได้สร้างตำนานขึ้นมา ให้พวกเราได้ประจักษ์ด้วยสายตาและก็เป็นเรื่องของ ความอยู่ดีกินดีของโลกอนาคตข้างหน้านะครับท่านจะได้มาปรากฏกายปรากฏตัวนะที่ภูตะลึงคาเฟ่ ก็อยากเรียนเชิญพี่น้องเราทุกๆท่านนะครับ ที่รับทราบข้อมูลข่าวสารก็ แสดงเจตจำนงนะครับเข้าร่วมงานครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน นะครับเพื่อให้เกิดเป็นภาพมิติใหม่แล้วก็เป็นการส่งเสริมและส่งสัญญาณ ให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าประเทศไทย พร้อมที่จะเป็นเมืองหลวงของULTRONประเทศไทยพร้อมที่จะ ทำหน้าที่นักรบดิจิทัลสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนฉะนั้นขอเป็นกำลังใจพี่น้องเราเดินเข้าสู่ ความสำเร็จ เสร็จสมบูรณ์ในที่เดียวก็คือไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้วจบ ที่MAVIE ULTRONขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นมากๆเลยนะคะที่ได้มาสร้างพลังกำลังแรงใจให้กับพวกเราชาวสมาชิกULTRONนะคะในวันนี้นะคะ